สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ หลักๆเหมือนเดิมนะครับ เน้นรับซื้อเหรียญตามรายการที่ทางช่องทำคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญหนึ่งบาทนะครับ รุ่นเก่าก็รับซื้อกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ รับซื้อกันมาตลอดนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ส่งมาขายนะครับ อันนี้คือเป็นคลิปที่ผมได้บันทึกไว้ นานแล้วนะครับ ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ประมาณเดือนสองเดือนนะครับ ที่มีการส่งเหรียญมาขายนะครับ นี่นะครับ ก็ บันทึกไว้เพื่อเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าเคยมีเหรียญส่งมาขายจริงๆนะครับ คลิปนี้นะครับส่งมาจากกรุงเทพหรือนนทบุรีไม่แน่ใจนะครับ ส่งมา จำนวนมากนะครับ เหรียญหนึ่งบาทครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับ เทให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับ ว่าแบบนี้ส่งมาขายได้เลยนะครับ รับซื้อไม่อั้น รับซื้อจำนวนมากนะครับ กองนี้นะครับ รับเงินไปถึง สองหมื่น บาทนะครับ เช็คเรียบร้อย ตรวจสอบเรียบร้อย โอนทันทีนะครับ ก็คือ อยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่ไหนก็ส่งมาขายได้นะครับ รับซื้อจำนวนมากนะครับ นี่นะครับ กองนี้นะครับ รับเงิน สองหมื่น บาทนะครับ ซื้อจริงแน่นอนนะครับ เหรียญหนึ่งบาทครุฑในบ้านท่าน ถ้าเกิดว่ามีเยอะอยากจะขาย อ่า ไม่มีที่จะเก็บ ไม่มีใครดูแลต่อ หรือว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ ผมรับซื้อนะครับ รับซื้อสภาพผ่านการใช้งานนะครับ คลิปนี้พูดถึงสภาพผ่านการใช้งานนี่นะครับ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานทั้งหมดนะครับ มีบิ่นบ้างดำบ้าง ตาม ตามคลิปเลยนะครับ ตามรูปที่ผม อ่า บันทึกให้ดูเลยนะครับ เนี่ย ซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทนะครับ ราคาคร่าวๆนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท ขอเน้นย้ำนิดนึงนะครับ เน้นย้ำเลยนะครับ รับซื้อจำนวนมากนะครับ ถ้าเกิดว่า เหมือนบางท่านมีเหรียญสองเหรียญนะครับ ก็คือส่งมาก็ ไม่คุ้มนะครับ ผมว่ายังไม่คุ้มนะครับ ก็ขั้นต่ำสัก ยี่สิบ เหรียญก็ได้นะครับ ส่งมาขายคือ คือขายได้แน่นะครับ แบบนี้ผลิตออกมาเยอะนะครับ เหรียญหนึ่งบาทครุฑ นี่นะครับ รับซื้อทุกสภาพนะครับ คละมาได้เลยนะครับ มีขาแว่น <laughs> ไม่มีขาแว่นนะครับ ขาวดำนะครับ นี่อันนี้คือตัวอย่างนะครับที่ส่งมาขาย อันนี้ซื้อจริงนะครับ อันนี้ส่งมาขายจริงๆนะครับ หลายๆท่านบอกว่าซื้อจริงหรือเปล่า ซื้อจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้คือซื้อจริงส่งมาขายจริงนะครับ เนี่ยคลิปนี้รับเงินไป สองหมื่น นะครับ รับเงินไป สองหมื่น นะครับ ใครมีแบบนี้ส่งรูปมาสอบถามราคาได้นะครับ ส่งรูปส่งจำนวนมานะครับ ย้ำนะครับ เน้นรับซื้อจำนวนมาก ซื้อจริง โอนจริงนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครมีก็ทักมาได้เลยนะครับ ไลน์ ไอ ดี ผมขึ้นไว้ให้ตลอดนะครับ นี่นะครับ <laughs> ดำๆก็ส่งมาได้นะครับ ซื้อจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Saranrom Coin Channal เน้นรับซื้อจำนวนมากนะครับ ก็ไม่ยาวมากนะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวให้ดูว่าเหรียญถ้าเกิดว่ามีจริงตรงตามที่ทางช่องรับซื้อนะครับ ผมรับซื้อแน่นอนนะครับเนี่ยหลายร้อยเหรียญนะครับ แปดเก้าร้อยเหรียญนะครับ เจ็ดถึงแปดร้อยเหรียญนะครับ ชุดนี้อย่าลืมนะครับ ส่งรูปมาดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับกับ Saranrom Coin Channal คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ